เก็เห็นเนี่ก็เห็นเนี่อันนี้วะเพผลอป้อนเข้าให้ป้อนเข้าให้บ้านเร<อ>าไม่มีได้บ้านเราเนีมีแต่สักลุงสักลุงเขา้าไม่มีน้ำไม่ม<อ>ีน้ำเออเล่นตะนไรไฟอยู่บ่ไม่แล้วม่แล้วมีเหือมีแห้งโอ้โหยจะได้ปลาอยู่ทางนี้แต่คุณบ่ม,มีเหือมีแห้ง สมาดีพ่อแม่พี่น้องบทสุขสุขคนที่เคารพมาน้สิภาไปเบ่งบรรยากาศของกันสักไห้หรือยอดเขาอยู่ให้เสียงกระเพิ่นกระได้วานให้ญาติพี่น้องไปซอยกันถือว่าเป็นความสมัคคีในตระกูลของครัวใหญ่นอกเนี่ยก็ได้มาซอยเพิ่นพ่อก็ได้ไปเบิ่งวิธีการและก็ได้ซอยเนี่ยก็คือการสักลุมแทงลุมนั่นแหละเจาะลุมให้เพิ็นืม บรรยากาศของการซักให้คนละทางผู้หญิ่งคนก็จะยอดเข่าเขาขก็ได้ซักนี่นี่ทางนี้เพิ่งกะซักจุ๊บจับจุ๊บจับโอ้ยอากาศบ้าหอนใครแน่แดดซื่อแต่บแ่แรมบรรยากาศลังตีนผู้ หยิงไลั้อลงจากที่เฮาได้เห็ดบรยากซุเกือบประมาณรึ่งหนึ่งในการสันเขาค่ะจะมีผู้นำแถวผู้นำเห็ดเป็นแถวว้เป็นแถว่าตามเพิินห่างกัประมาณคืบสองคืบนั่นแหละเออแล้วแต่ความหมักในการเห็ดกันสามัคคีกันรูปสุดยอดไปพี่น้องบรรยากาศ เออนี่ก็มีทางพญ่งเป็นก็ได้ซอยกันจดเดาเลยอันนี้ก็คือลานหน่อยเันก็ได้ซอ,อ,อยพ่อแม่เป็น ดุนะแปดมองอะไรเกือบครึ่งคุณท่าคุณแล้วเกือบครึ่งเลยนะทีมซักสิไวกว่าทีมหยอดทีมหยอดเนยก็ซิซ่าเนหนึ่งเก็บแ,แอวคุทางคุณถ้ากันหยอดจะก็ห้าเห็ดปวก ต้ม ah. กับหาเห็ดเพาะอันน้ชื่อร้อยบ่บ่แลภายในกระถิ่นเด็กน้อยซอยผูงง้ใหญ่ซอยพ่อซอยแม่เฮ้ยจ้าแมนดีว่าเด็กน้อยแบรนี้ดูเด็กน้อยบ้าน,นด์ดนอนคอยแล่นลิ้นทางนี้ก็เจ้าดูอีหลีซอยพ่อซอยแม่ใน,นหน้าใช่ไหมอีหลีฮะ มาไปเข้าเข้ากุาณพ่อเข้าขึานคูโบลิซายข้นนี่เข้ามันมักรยานเข้าเข้ากุญานมันนขางูนนแต่ว่าผักไยเข้าขึ้ยานขยานิสิตโตโตะนตโโตนยแค่นเนาะขั้นคเนาะไ่ไครับช่พูดคำเดยคำพูดมันจะแ จิบจบเป็ิที่ักเขา่าให้อ่าลงเลยพี่นองเฮ้ยซาละก็บบีดบีด เป็นใสนเนาะสเนกวลยยางอยู่ย่งก็ยังหมุนไปต่อแท้ปุ่นปุ่นแท้หนามฟ้าบอกไปเออ้าไหนบัดโกขมงให้แบงออกอินวันหน้านว่านเราด้วยทำอันบ้กันนั่งมืรงน้ามันว่านคนว่าพวกเนี้ยมันบ้านลดขามูนก็ตายแล้วไม่กันปังกันขวสีขาดนะกอถือว่าจะเกิดยังเ่ยน

แล้ว <Ooh. S 2> hmm. <laughs> ໍปໄດ້ຮັບເມື່ອລະກໍລູກຢູນພຮຮ พู้จพูนทีมทางลุมทีมทางลุมก็หยอดยอดหลอประมาณนี้ทีมซักแล้วบุแล้วทางนี้แล้วก็ซักมาทางนี้โอหลายๆหลพอดีอากาศอากาศบรฮ้อนแห้งอยุบานเขา ต้องเห็นยังก็เห็นังอันนี้ว่าเพื่อป้อนเข้าให้ป้อนเข้าให้บ้านเราไม่มีได้บ้านเราไม่มีแต่สักลุงสักลุงเข้าไม่มีนาไม่มีน้ำเออค่อยกับแต่เกิดมาห้ากับป้อนี่แเละเป็นเธอทำบิดนะเอออีกเลยมาได้มาบ้างเหอนกันสิเฮ้ยน้ำกินบ้านนะน้ำใสน้ำใสตาต่อ เนี่ยกาซิล่าเลยนะคือเพรไดใกันีเพรด,ดสายกันีนี่ลูกสาวไฮชาวนาของแท้เป็นตะไดรไว้อยู่เปล่าไม่แล้วไม่แล้วโอ้ม่เหีห่ไมแห้งอดปลาอยู่ทางนี้แต่คุณบ่มีเหีหอยวมีแห้งบรรยากาศเฮ็ดไทยโอ้สุด,ดยอดเลย Ừ, nhìn, nhìn hello, hello. Nhắn nhắn. Thôi, đi nào Không nhá.